สวัสดีครับผมคนหากิน Channel ครับ
ตั้งเลย
<laughs> วันนี้ก็เป็นหนึ่งวันนะครับที่มาลงเบ็ดครับลงเบ็ด
เออมาหาปลาได้มาเล่นซื้อบางส่งเลย
<laughs> โอ้พอดีมีพวกมาเลยครับทุน
ว่าสิบ่อยู่เด็กเมียมันพัดกับเขาไอ้แค่พัดกับเพราให้หน่อยหนึง เออบ่อยู่
โอเคครับวันนี้ผมก็มาสามพนอมเหมือนเดิมครับ
ปล่อยเขาอยู่เด็กสองคนเออลูกดีใจ
เซียนนุครับเซียนละครับ
ข้อยก็บ่ได้เตรียมหยังมาแล้วเพราะว่าข่อยจะบ่อยู่เนาะ
ผม เซียนหนุ่มครับ คนหากิน Channel ครับคอยติดตามกันนะครับ
ก็จะเวลาเก่าข่อย แต่หมู่เจ้าอยู่ เอาเนี่ยแต่มัด นั่นมัดนี่อ้อยค่อยน้อยค่อยก็แล้วแต่ เออ
ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสักสามโมงครับสามโมงยังมีเวลาเยอะครับ อันนี้ก็ปักไปได้แล้วครับ นี่ทำเลครับปักไป นี่คันครับ โอเคครับ เดี๋ยวปักต่อครับ อันนี้ก็ ปักไปได้ครึ่งเดียวครับ หมดที่ปักก่อนเดี๋ยว ย้ายไปปักอีกที่หนึ่งครับ อันนี้กำลัง เดินกลับที่พัก ไกลเป็นกิโลเหมือนกัน <laughs> เหลือครึ่งหนึ่งอะ โอเคครับติดตามนะครับ บรรยากาศยามตามไร่ตามทุ่งนา ปักเบ็ดครับ ได้ไปครึ่งหนึ่ง เหลือครึ่งหนึ่งที่ปักหมด ตะวันเพียงปากพบแล้วครับ ส้มปากโจโล <laughs> โอเค เดี๋ยวกลับที่พักครับ วันนี้ผมใส่เหยื่อจิ้งหรีดนะครับจะ หมาไม่หมาไปตามชมกันครับ ขาวโจโลครับ ตัวที่สามนะครับ มีเวลาถ่ายเลย ตัวกำลังสวยครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดนะครับ ยวบ <coughs> ยวบยวบ ยวบ ยวบ ฮะ ฮะ โอ้โหเมื่อกี้ตัวยังใหญ่เลย นี่มันเหลือตัวตัวแค่เนี้ย อะไรวะ เวียนแท้ๆ โอ้ โอ้ ขาวโจโล โอ้ ขออนุญาตปลดกันครับหมานครับหมานหมาน โอ้ โอ้ ขาวโจโล โอ้ โอ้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 ขาวโจโลครับ โอ้ โอ้ ขาวโจโล อุ้ย โอ้ นี่ครับ ตัดปลดก่อนครับ